นโยบายด้านแรงงาน ปัจจุบันประเทศไทยอยู่ในสภาวะรวยกระจุกจนกระจาย เป็นปัญหาเร่งด่วนที่จะต้องดำเนินการแก้ไข เพื่อให้ผู้ใช้แรงงานมีรายได้ที่เพียงพอเลี้ยงชีพตนเองและครอบครัวได้อย่างมีคุณภาพ พรรคประชานิยมจึงมีแนวนโยบายในการปฏิรูปสวัสดิการด้านแรงงานทั้งระบบดังนี้ ยกเลิกการหักเงินเดือนลูกจ้างร้อยละ 5ที่นำส่งประกันสังคม ให้นายจ้างจ่ายเงินประกันสังคมแทนลูกจ้างทั้งหมด ลูกจ้างได้รับสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลและสวัสดิการด้านต่างๆของประกันสังคมเท่าเดิมทุกประการ เพิ่มค่าแรงขั้นต่ำเป็น 360 บาทต่อคนต่อวันทั่วประเทศ เพิ่มเงินเดือนปริญญาตรีเริ่มต้น 16,500 บาท สร้างโรงพยาบาลประกันสังคมครบ 77 จังหวัดทั่วประเทศ เพื่อรองรับการให้บริการรักษาพยาบาลผู้ใช้แรงงานที่ใช้สิทธิประกันสังคมโดยเฉพาะ แยกต่างหากจากบริการ 30 บาทรักษาทุกโรค เพื่อให้ผู้ใช้แรงงานได้รับการบริการที่มีคุณภาพ ทำให้ลูกจ้างพนักงานทั่วประเทศจำนวนมากกว่า 15 ล้านคนได้รับประโยชน์ มีเงินรายได้เพิ่มจำนวนร้อยละ 5 ของเงินเดือนในแต่ละเดือน โดยไม่เกิน 750 บาทต่อคนต่อเดือน มีผลให้ลูกจ้างพนักงานทุกคนทั่วประเทศมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยนายจ้างมีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีกจำนวนร้อยละ 5 ของเงินเดือนพนักงาน ซึ่งไม่เกิดผลกระทบกับนายจ้างมากนัก เพียงแต่ทำให้กำไรของบริษัทลดลงเพียงเล็กน้อย เป็นการแก้ไขปัญหารวยกระจุกจนกระจาย พรรคประชานิยม ประชาชนต้องมาก่อน